มีมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะความขยันมุ่งมั่นอดทนของเจ้าตัวโดยแท้ ความสำเร็จที่ได้มาแลกมาจากหยาดเหงื่อและคราบน้ำตา มือนี้จึงให้ชื่อว่าหญิงแกร่งหัวใจสู้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับมือหญิงแกร่งหัวใจเด็ด เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ประสบความสำเร็จได้มีธุรกิจการงานการเงินที่ดี หรือมีฐานะที่ดีได้ ก็เพราะความขยันมุ่งมั่นตัวเดียวนี่แหละนะครับ เป็นแรงผลักดันให้เจ้าตัว มาได้ถึงทุกวันนี้ ไปดูจุดที่มีทั้งส่งเสริม และก็ตัดรอนชีวิตด้วยเหมือนกันนะครับเส้นลักษณะของเส้นหัวใจนะ เส้นหัวใจอยู่ในกลุ่มของลายมือตัดขวางนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นขวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จุดเด่นๆที่เห็นก็คือเส้นจะมีความใหญ่ความหนาชัดเจนมาก เมื่อบวกกับลักษณะมือนะครับ ลักษณะมือเต็มๆแบบนี้นะ บอกเลยเลยว่าเจ้าของมือเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะจริงจังมุ่งมั่นสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ได้ความเต็มจากฝ่ามือมาเนี่ยแล้วยังได้เส้นที่ค่อนข้างจะใหญ่อีกต่างหากนะครับ มาเป็นตัวเสริมเข้าไปอีก บุคคลที่มีลักษณะมือเส้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่คนขี้เกียจแต่เป็นคนขยันจริงจังเอามากๆเลยล่ะ อย่างเส้นตัวนี้นะครับที่ยาวเนี่ยชัดเจนมาแตะเข้ากับที่เส้นชีวิตอยู่ใต้อาณาเขตของเนินพฤหัสเนี่ยคือความจริงจัง คิดทำลงมือทำด้วยอะไรด้วยชีวิตด้วยร่างกายด้วยฝีมือด้วยมันสมองของตัวเองอารมณ์จิตใจของตัวเองเป็นตัวชี้นำอย่างเงี้ย มันดีครับนะมือแบบนี้ เป็น เป็นมือผู้หญิงเนี่ยนะ ใครได้เมียแบบนี้ต้องบอกว่าคุณโชคดีนะ โชคดียังไง เขาไม่ขอเงินคุณชายนั่นแหละ และก็เขาจะไม่ทำตัวงงแงงงงิงให้น่าเบื่อน่ารำคาญ อ่า เขาจะมีในลักษณะว่าการตั้งใจการทำมาหากินนะนะ มันจะเป็นองค์ประกอบคือเป้าหมายของเขานะ ไอ้ประเภทจะมางงแงงนี่ไม่มีนะครับ ผัวไม่ต้องมาหาเลี้ยงแค่ทำตัวให้ดีๆ เป็นผัวที่ดี เป็นสามีที่ดีก็พอ แต่มือนี้มันกลับมาเป็นอย่างนั้นนะสิ ความเป็นจริงนะ เรื่องชีวิตคู่นะเอาไว้ทีหลังนะครับ อย่างเส้นชีวิตสั้นเนี่ย ชีวิตเกิดมาแล้วอาภัพอยู่นี่เส้นชีวิตสั้น มันต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายวิถีชีวิตก่อนนะครับ เส้นวาสนาก็เป็นเส้นวาสนาที่ค่อนข้างจะดูสั้นต่อสู้อีกนะครับ เป็นเรียกว่าวาสนาต่อสู้ วาสนาลักษณะแบบนี้มันขาดครับ มันขาด หมายถึงว่าการ การตัวนี้มันขาดแล้วก็มีเส้นตัวนี้วิ่งออกมา มันจะมีเส้นหนึ่งเล็กๆ วิ่งออกมาหาจุดนี้นะ วิ่งมาหาจุดนี้ วิ่งเข้ามาหาวาสนาตัวนี้ ตั้งขึ้นเนี่ย ไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่ามีความร้อนใจ อยากจะทำ ขยันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ วิ่งเข้ามาหาตัวนี้เส้นที่มันตั้งๆขึ้นเนี่ย ตัวนี้ก็คือออกไปทำงานเส้นมันใหญ่นะเนี่ยออกไปทำงาน การทำงานทำมาหากินเนี่ยดูจากเส้นแล้วเนี่ยมันย้ายนะครับการโยกย้ายการเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่ๆขึ้นเกิดขึ้น ก็น่าจะสักประมาณสิบกว่าๆนู่นแหละ นี่คือวาสนามือข้างขวานะครับมาเทียบกับวาสนามือข้างขวาเนี่ยก็ขึ้นตรงๆเลยนะเส้นนะนะ เส้นหนาๆเส้นใหญ่ๆโยกย้ายแล้วดีขึ้นนี่ก็คือเส้นนี้นะครับ โยกย้ายแล้วได้เงินได้ทองก็คือจุดนี้ด้วยนี่เป็นพบเป็นเส้นลักษณะ เนี่ยเข้าเป็นลักษณะวีหงายขึ้นใต้เนินอาทิตย์ คือโอกาสดีๆในช่วงอายุยี่สิบกว่าๆขึ้นมา เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็ว่าได้ก็คือจุดนี้เป็นจุดจุดเปลี่ยนช่วงแรกๆก่อนนะครับ มันยังหมายถึงความสามารถในการทำงานด้วยแต่เส้นนี้เป็นให้แนวลักษณะความร้อนใจในสิ่งที่ตัวเองต้องควบคุมทำทั้งชีวิตนะเส้นครั้งนี้ จุดนี้เส้นที่วิ่งขึ้นมานี้มันคืองานที่ทำอยู่ในลักษณะของตึกอาคาร แต่ยังไม่ใช่ของตัวเองซะทั้งหมดเพราะมันเป็นเส้นวิ่งไปชนไปต่อกันมันไม่ใช่เส้นหนึ่งเส้นเดียว แต่เรียกว่าเช่าที่เช่าทางคนอื่นทำก็ว่าได้นั่นแหละนะครับ เส้นอาทิตย์ค่อนข้างจะดูใหญ่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีลักษณะความโค้งเป็นคนที่เก่งนะเนี่ยเป็นคนที่เก่งคนที่มีพลังมีมีไฟและมีไฟของการต่อสู้ชีวิตที่ดีนะครับ มีความรู้มีความสามารถด้วยลักษณะแบบนี้ มีการใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้วยช่วงเปลี่ยนชีวิตขึ้นมาที่ดีก็คือจุดนี้นะครับเส้นเส้นวาสนาตัวนี้ แล้วมันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งขึ้นคู่ขนานกันอยู่ นี่เส้นหนึ่งนะนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะคู่ขนานกัน ให้ความรุ่งเรืองกับเจ้าตัว เรียกว่าเป็นสามสี่สามห้าเป็นจุดเปลี่ยนดียาวๆอยู่โอกาสหาเงินมันก็เปิดนะครับ ช่วงนั้นอาจจะทำอะไรแบบสองอย่างสองอย่างในการหาเงินไปพร้อมกัน ก็ได้ด้วย ไอ้เป็นโดมเล็กๆนี่ได้เงินนะครับโดมเล็กๆนี่ได้เงินนะในเส้นนี้ ในเส้นนี้ แล้วก็จะมีเส้นลาบอะเส้นลาบอยู่ข้างในเนี่ย แต่เส้นเล็กๆเส้นนี้เส้นนี้เส้นเล็กๆวิ่งมานี้ ว่ามันมันเกี่ยวกับเรื่องสัญญานั่นแหละเรื่องสัญญา พอพอเปลี่ยนอะคือมีปัญหาแล้วเนี่ยหรือตัวนี้ว่าให้มีปัญหา พอในปัญหานะมีมีมีโชคก็คือเส้นนี้ นี่ก็คือเส้นเส้นลาบเล็กๆเกิดขึ้นข้างๆเส้นอาทิตย์เนี่ย ในช่วงสี่ห้าสี่หก ว่าในปัญหาก็มีโชคที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีวาสนาร้อนใจด้วยก็คือเส้นนี้ ไม่ว่าจะมีเงินจะชีวิตดีแค่ไหนใครที่มีเส้นแบบนี้นะมันก็ยังยังรู้สึกร้อนใจยังรู้สึกกระวนกระวายใจไม่มีความไว้วางใจตัวเองนั่นแหละ นะต่อให้มีเงินสิบล้านยี่สิบล้านก็แล้วแต่ ต่อให้มีร้อยล้านก็ยังร้อนใจอยู่วันค่ำนะครับลักษณะเส้น ร้อนใจนี่เข้าเนินเสาเต็มๆแบบนี้ มันคืออารมณ์มันคือความรู้สึกนึกคิดของเจ้าตัวนั่นแหละ ไม่มีใครไปปั้นแต่งมันแต่งเติมขึ้นมาเองนะครับ เส้นคุ้มกันดูดูดูที่เส้นคุ้มกันค่อนข้างจะดูห่างห่างอยู่เส้นนี้ นี่เป็นแนวของเส้นคุ้มกัน แล้วก็นี่อีกเส้นหนึ่งข้างในเส้นเล็กๆแต่แต่เห็นได้ชัดนะเป็นเส้นเล็กแต่เห็นได้ชัด แล้วมันจะมีเส้นนี้ออกมาจากจุดนี้ส่วนนี้เนี่ยคือตัวสร้างปัญหาว่า ผู้ผู้ที่ให้การช่วยเหลือเนี่ย ให้โทษ สมมติอย่างเช่นว่า เออคุณไปไปอยู่ไปเช่าที่อะไรใครสักอย่างหนึ่งแล้ว อยู่ๆวันหนึ่ง เขาก็มา ไล่ที่ให้คุณออกไปอย่างเงี้ย นะครับตัวนี้แหละคือตัวจุดเสียเพราะมันตัดด้วย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
จะเรียกว่าเป็นเส้นเครียดเส้นปัญหาเส้นอุปสรรคก็ใช่นะครับ เนี่ยแต่พอมาดูมุมนี้เส้นเมื่อกี้จะไม่เห็นเนี่ยมุมมุมกล้องมัน มันต่างกันไปแล้วพอมาดูมือซ้ายเนี่ยมันจะมีโดมในเนินอาทิตย์เนี่ยในมุมนี้นะครับ นี่ก็คือแนวของเส้นอาทิตย์ชัดเจนอยู่แล้วมีสัญลักษณ์ตัวนี้วิ่งเข้ามาเนี่ย เป็นลักษณะเป็น โดมเข้าไปคำเนี่ยอันนี้ตัวนี้คือเป็นตัวส่งเสริมใครที่มีลักษณะแบบนี้ อืมจะจะมีที่มีทางนะ มีที่มีทางมีทรัพย์สิน มีอะไรต่างๆเก็บไว้อยู่นะครับ มีที่มีทางก็คือมากมากมากกว่าหนึ่งที่อาจจะสองสามที่สองอย่างได้เนี่ยใครที่มีลักษณะเป็นโดมแบบนี้ เพราะข้างบนเนี่ยเส้นอาทิตย์ก็แตกแตกเป็นทรงกลวยอยู่มีทั้งเกียรติมีทั้งเงินมีทั้งชื่อเสียงนั่นแหละ ก็คือจุดนี้ แต่จุดข้างนอกเนี่ยคือตัวเองต้องควบคุมต้องบริหารเอง ต้องดูแลทุกอย่างเอง ติดออกมาจากเส้นวาสนานะก็คือเกี่ยวกับงานที่เจ้าตัวทำนะครับ แต่ถ้าพอมาดูเส้นเกี่ยวเรื่องความรักเส้นหนาเส้นคล้ำเส้นนี้ไม่ดีแล้วก็เส้นคู่ทำให้เครียดตัดออกมาเนี่ยมาชนกับเส้นแขนงของเส้นสมองเส้นเครียดตัวนี้ออกมาอีก อันนี้เรียกว่าชีวิตเหมือนดังละครเลยเนี่ย มีคู่เนี่ย คู่ทำให้เครียดคู่สร้างปัญหานะครับแบบนี้ คู่สร้างปัญหาคู่ทำให้เครียดมีคู่ก็เหมือนไม่มี ไม่มีซะจะดีกว่าประมาณนี้แหละนะ จุดเสียเรื่องเดียวก็คือเรื่องของชีวิตคู่ในอดีตนะในอดีต เส้นคุ้มกันก็ในในจุดหนึ่งเส้นคู่ห้อย อ่าเส้นความรักห้อยห้อยข้างเส้นชีวิตก็คือจุดนี้ เนี่ย ก็คือเส้นนี้นะครับห้อยแบบนี้ไม่ดี คือมันดีแต่ภายนอก ห้อยแบบนี้แหละ มันเสียนะครับมันห้อยเกาะเกาะเส้นชีวิตนะ ถ้าพูดแบบตรงๆนะเกาะเกาะเมียกินประมาณนั้นแหละ สามเส้นตัวนี้นี่สามเส้นตัวนี้หนึ่งสองสามเรียงตัวขึ้นนี่สวยๆนี่อันนี้ก็ส่งเสริมในลักษณะของทักษะคำพูด การเจรจารู้จักวางขั้นตอนเป็นขั้นเป็นลำดับกล้าพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องการอธิบายการกระจายความเนี่ยมันอยู่ในแนวหลักเกณฑ์ ไม่ใช่คนพูดเล่นพูดทะลึ่งไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ในด้านธุรกิจก็คือดีมันเป็นลักษณะส่งเสริมเจ้าตัว มีความสร้างสรรค์ก็ดีในมือก็คือเนินเนินเต็มสม่ำเสมอกันดีไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวานะครับ เนินหลักทรัพย์หลักฐานก็โอเคหมดนั่นแหละเส้นนี้เป็นลักษณะเส้นมันจะฉีกขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ฉีกลง ตัดลักษณะแบบนี้เลยว่ามันอึดอัดให้มาก่อนก่อนก่อนที่จะพ้นเนี่ยก็คือยี่สิบสี่ขึ้นไป นะเดี๋ยวว่าชีวิตถ้ายังไม่พ้นยี่สิบสี่นะโอ้หนักช่วงนั้น มันทำอะไรก็ทำไปไม่ได้มันติดติดขัดขัดไปหมด แต่พอพ้นแล้วโอกาสเปิดโอกาสที่ดีรออยู่ในเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งข้างบนเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้ดีเงินก็เข้านะครับ การงานการเงินอะไรต่างๆก็ดีมาเลยในเส้นนี้ ขึ้นยาวเลยทีนี้ ข้างบนก็มีนี่เปลี่ยนแล้วรุ่งเรืองเลยทีนี้เปลี่ยนแล้วเงินก็เข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้นั่นแหละนะครับ แต่เส้นที่เป็นใหญ่ๆนั่นหนานี่คือจุดอ่อนจุดเสียของชีวิตเลยก็ว่าได้ ก็คือเส้นเส้นในตำแหน่งนี้ มันก็เสียเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นั่นแหละชีวิตครอบครัวในจุดนี้เพราะมันเกี่ยวเรื่องของเรื่องครอบครัว ครอบครัวที่นี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องญาติวงศ์ตระกูลนั่นแหละ ตัวนี้ตัดลงมาแบบนี้นี่ตัดเส้นคุ้มกันทะลุนี่ คือ ประมาณว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีแต่อุปสรรคขัดขวางคนในครอบครัวไม่ส่งเสริมก็ว่าได้ก็คือในส่วนนี้
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
จึงบอกว่าความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยมาด้วยน้ำพักน้ำแรงความอดทนความตั้งใจของเจ้าของมือโดยแท้นะครับ อ่าเส้นมือซ้ายเนี่ยมันคือกรรมระบุมาแบบนี้ว่า มันต้องพึ่งตัวเองนะ ดูแนวของเส้นชีวิตนะครับมันจะเป็นลักษณะขาดซ้อนๆกันขาดซ้อนๆกันแบบนี้แล้วเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นเปลี่ยนแล้วมันรุ่งเรืองเปลี่ยนแล้วมีโชค หมายถึงชีวิตการใช้ชีวิตการทำมาหากินมันก็จะมีโชค ไปเรื่อยๆตามตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจ้าตัวทำนะครับ เมื่อนี้สิ่งที่ทำให้เจ้าตัวมีเงินมีทองมีฐานะขึ้นมาได้ก็คือจากความขยันจากความมุ่งมั่นของตัวเองเป็นเป็นวาสนาที่มีความมั่นคงนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันต้องต่อสู้หน่อยเพราะมันขึ้นลักตรงๆเลยนะครับ เนี่ยก็เส้นวาสนากับเส้นอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวส่งเสริมด้านการเงินเพียงแต่ว่าการเงินการทองที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาแบบฟุกๆแบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่ข้ามคืนแบบนั้นนะครับ เรียกว่ามันได้มาพร้อมคราบน้ำตาและเสียงสะอื้นของหัวใจด้วยนะครับแต่บั้นปลายนี้ก็ยังยิ้มหัวเราะได้นะครับนี่ก็คือ ชีวิตของหญิงแกร่งหัวใจสู้